กุ๊บกิ๊บเผยภาพครอบครัวอบอุ่น ฉลองวันเกิดวัย 34 ปีเต็ม เพิ่งจะจัดปาร์ตี้วันเกิดไปหมาดๆสำหรับกุ๊บกิ๊บสัมมนทิพย์และสามีสุดที่รัก BKPN ที่ล่าสุดกุ๊บกิ๊บก็อายุครบ 34 ปีเต็มฉายแววความสวยไม่มีพัก โดยใน IG ส่วนตัวของคุณกุ๊บกิ๊บออกมาโพสต์ภาพขณะที่แต่งตัวสวยในลุคเจ้าหญิง เฉลิมฉลองปาร์ตี้เล็กๆแบบครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งล่าสุดกุ๊บกิ๊บออกมาปล่อยเซตภาพสุดหวานที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า ระบุแคปชั่น
I am thankful God for blessing me every single day of my life. I am a truly blessed soul.
ชีวิตวัย 34 ปีแสนหวาน และวุ่นวาย และมีความสุขที่สุดของฉัน เลื่อนไปดูภาพสุดท้ายคือภาพของครอบครัวนี้ของจริง เปาเปากับป๋าและเปาเป้ ที่ร้องไห้กับผ้าของเขา ปอลอเลี้ยงลูกทั้งวันเพิ่งว่างลงรูป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าในเวลาต่อมาก็มีบรรดาชาวเน็ตหลายคนที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ